อธิบดีกรมชลประทานติดตามสถานการณ์น้ำเขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทพร้อมเตือนประชาชนเฝ้าระวังระดับน้ำจากฝนที่ตกท้ายเขื่อนครับ นายประพิษจันมาอธิบดีกรมชลประทานกล่าวถึงสถานการณ์ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทโดยน้ำที่ระบายจากเขื่อนเจ้าพระยาขณะนี้เป็นน้ำฝนที่ตกในพื้นที่หรือน้ำไซโฟลที่ไหลมาสมทบในแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งไม่ใช่จากเขื่อนภูมิพลและเขื่อนสิริกิติ์พร้อมกับมีการยืนยันว่าไม่มีการระบายน้ำทิ้งอย่างแน่นอนครับซึ่งขณะนี้ปริมาณน้ำเหนือนั้นมีแนวโน้มเริ่มลดลงแล้วล่าสุดได้มีการปรับลดการระบายน้ำผ่านเขื่อนเจ้าพระยาให้อยู่ในเกณฑ์ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบแปด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ส่งผลให้ปริมาณน้ำในพื้นที่ลุ่มต่ำบริเวณริมแม่น้ำน้อยนอกคันกั้นน้ำตำบลบ้านกระทุ่มตำบลหัวเวียงอำเภอเสนา และในพื้นที่ตำบลท่าดินแดงอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาระดับน้ำเริ่มลดลงแต่ก็ขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำฝนครับและน้ำท่าจากตอนบนเนื่องจากตอนนี้นะครับยังคงอยู่ในช่วงฤดูน้ำหลากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยอธิบดีกรมชลประทานได้มีการฝากเตือนประชาชนให้ติดตามสถานการณ์การก่อตัวของพายุในมหาสมุทรแปซิฟิกซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่าอาจจะเกิดในระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก กันยายนนี้หากประชาชนต้องการความช่วยเหลือสามารถแจ้งไปยังกรมชลประทานได้ทันทีหรือโทรสายด่วนกรมชลประทาน หนึ่งสี่หกศูนย์ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
จากการที่เราระบายน้ำจากเจ็ดร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวิเอ่อเจ็ดร้อยถึง หนึ่งพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเนี่ย มันอาจจะมีผลกระทบกับพี่น้องประชาชนบ้างนะครับในพื้นที่จังหวัดอยุธยานะครับตรงบริเวณที่แม่น้ำน้อย กับแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งมีคลองผงเพงกับคลองบางบานเป็นตัวเชื่อมนะครับอาจจะมีผลกระทบบ้างแต่ณปัจจุบันเนี่ย ปริมาณน้ำเนี่ยก็ระบายลดลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับจากแม่น้ำจากเขื่อนเจ้าพระยานะครับ คือเราบริหารวันนี้นะครับเนื่องจากว่า จะสิ้นสุดฤดูกาลฤดูฝนเนี่ยประมาณปลายเดือนตุลานะครับแต่ในขณะเดียวกันเราต้องบริหารช่วงน้ำหลากกับน้ำแล้งปีหน้าเนี่ยควบคู่กันไปนะครับว่า ในช่วงน้ำหลากก็อย่าให้ได้รับผลกระทบกับพี่น้องประชาชนนะครับแต่ในขณะเดียวกันช่วงหน้าแล้งเราต้องมีน้ำไว้ใช้นะครับโดยเฉพาะ ในสี่กิจกรรมหลักไม่ว่าจะเป็นการอุปโภคบริโภคนะครับรักษานิเวศเพื่อการเกษตร และก็อื่นๆหรือว่าอุตสาหกรรมนะครับ